สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ อาเซมนะครับ ในช่อง AS Story นะครับ และตอนนี้ก็อยู่ในรายการ Goldfish Story อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมา ดี ไอ วาย นะครับ ไอตัวเจ้าถัง กองนะครับสามสหายของผมนะครับผมอาจจะ ดี ไอ วาย เพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆ พอดีว่ามันจะมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่ว่า ไอมันจะมีพวกเศษแมลงนะครับผมแล้วก็เศษอ่าเกี่ยวกับเป็นขี้ปลานะครับต่างๆนะครับ มันจะติด เยอะไปหน่อยนะครับ ตรงช่องกรองช่องแรกนะครับผมผมก็เลยลองเอาตัวนี้ครับ เรียกว่าอะไรหวิงใช่ไหม <laughs> นั่นแหละเพื่อนเอามาลองไว้นะครับ ปรากฏว่ามัน มันดีขึ้นนะครับทำให้กรองเราสะอาดขึ้นนะครับผมแล้วก็ มันดูแบบว่ากรองพวกเศษ อะไรที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆได้ดีกว่านะครับผมดีกว่าไปติดอยู่พวกใยกรองข้างในนะครับผมก็เลยคิดว่าจะ ดี ไอ วาย ใหม่นะครับผมโดยที่ผมนะครับจะใช้ตัวผ้าขาวนะครับผืนนี้นะครับผมแล้วก็ จะตัดฝามันออกนะครับจะตัด รอบๆตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเอาอันเนี้ยไป แปะข้างในนะครับ ประมาณนี้ เนี่ยไอตัวผ้าก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็จะให้มันเป็นหลุมลงไปหน่อยนะครับผมเพื่อที่จะให้มันกรองพวกเศษ อ่าต่างๆนะครับที่มันเป็นชิ้นใหญ่ให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นกองชิ้นเล็กๆด้วยก็ พอได้นะพอพอกองเสร็จใช่ไหมเพื่อนๆผมคิดว่าอ่าในแต่ละวันเนี่ยมันก็จะมีเศษออกใช่ไหมเพื่อนๆมันก็จะมีเศษติดอยู่เออนั่นแหละแล้วผมก็เลยจะยกฝาเนี่ยออกไปล้างทำความสะอาดแล้วก็กลับมาใส่ใหม่ ง่ายๆแบบนี้เลยเพื่อนๆก็เลยจะมาลองทำดูนะว่ามันจะ work ไหมนะครับเพื่อนๆก็ก่อนรับชมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ไปเลย
ก็ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะนำฝานะครับถังตัวนี้นะครับผมนำมาตัดให้มันเป็นทรงกลมก่อนนะครับว่า ให้มันเป็นอาจจะไม่กลมมากนะเพื่อนๆเอออาจจะไม่ได้เป๊ะนะลองตัดเป็นแบบว่าให้มันเป็นออกรูปร่างทรงเฉยๆนะครับผมเพื่อที่เราจะสามารถร้อยเชือกได้นะครับผม โดยการร้อยเชือกของผมก็จะ เอาตัวหนวดกุ้งนะครับผมหรือ cable tie นี่แหละครับผมเอามาร้อยนะครับอันนี้ก็ตัดออกก่อนนะครับเพื่อนๆให้มันเป็นทรงกลมนะครับไม่ต้องปาณีตมากก็ได้นะครับอ่าเสร็จแล้วก็มาวัดขนาดนะครับก็จะได้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็มาวัดขนาดเสร็จแล้วนะครับก็มาเจาะรูต่อนะครับผม โดยผมจะใช้ตัวสว่านเจาะรูนะครับเข้าไปนะครับก็จะลองเจาะดูให้มันเป็น รูกลมๆหน่อยนะเพื่อนๆอาจจะแบบไม่ต้องเจาะใหญ่มากนะเพราะว่าเอาเจาะพอแค่มันแบบร้อยเชือกได้เนี่ยครับประมาณนี้ เนี่ยที่ผมชี้ให้ดูนะครับ ก็เจาะรอบๆให้ทั่วเลยนะครับผม ผมจะไม่ได้กะระยะนะว่าเออมันต้องห่างกี่เซนหรือว่าห่างอะไรเท่าไหร่นะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องเล็งเชือกใหม่อยู่ดีนะครับ ผมก็เจาะไปเรื่อยๆของผมนี่แหละ <laughs> ผมเอาประมาณสิบรูน่าจะโอเคนะสำหรับไอตัวฝาครอบตัวนี้นะครับผม ก็เจาะไปเรื่อยๆครับ ก็สิ่งที่ระวังนะเพื่อนๆ ถ้าเราเจาะรูเล็กไปเนี่ย มันจะร้อยเชือกไม่ได้นะครับ ก็เจาะให้มันเป็นแบบรูกลางๆ พอเราได้วัดเชือกวัดอะไรนะครับ ให้มันแบบได้ขนาดพอดีตัวนะครับ อันนี้ก็เจาะเสร็จแล้วก็มาวัดขนาดอีกรอบนึงนะครับผม ให้มันแบบตรงที่เราได้เตรียมไว้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็เจาะรูได้เลยนะครับ กับผ้านะครับที่เราซื้อมานะครับ อันนี้ผมซื้อมา ยี่สิบบาทนะเพื่อนๆ ผ้าขาวตัวนี้นะครับ ทุกอย่าง ยี่สิบบาทหาซื้อได้เลยนะเพื่อนๆ ก็ตอนเจาะเนี่ยก็ระวังหน่อยๆนะครับ อ่า เดี๋ยวคัตเตอร์บาด <laughs> หรือเพื่อนๆจะใช้กรรไกรเจาะก็ได้นะ เออ มันจะไม่อันตรายมากนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ค่อยๆร้อยนะครับผม ผมก็ร้อยไปเรื่อยๆนี่แหละ ก็ไม่ต้องเอาสวยงามมากนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นงาน ดี ไอ วาย นะครับผม ก็ผมไม่เน้นอะไรอยู่แล้วครับ เอาเน้นใช้งาน เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ลองไปทำดูนะครับว่าจะได้แบบนี้ไหม <laughs> เออ อันนี้ผมก็แบบไม่เน้นสวยนะเพื่อนๆ
โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองมาใช้ดูนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ดีไหมนะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกก่อน มันเก่าออกก่อน นี่เพื่อนๆ อันที่เราทำเสร็จนะ ไม่รู้ว่าจะใช้ดีไหมนะ จะล้นไหมนะ <laughs> เอาลองดูเพื่อนๆ เรียบร้อยครับ น้ำไหลไม่ทัน น่าจะต้องบางกว่านี้นะ เดี๋ยวผมไปตัดผ้าออกอีกก่อนโอเคครับเพื่อนๆ แก้มืออีกรอบแล้วกันนะครับผม <laughs> วันนี้ได้ไหม น้ำน่าจะไหลทันอยู่นะครับ แต่ก็ยังเหมือนจะได้อยู่นะ ผมว่า อ่า ได้อยู่ได้อยู่ แต่เหมือนผ้ามันจะเป็นแบบว่าตึงไปเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆทำน่าจะเอาหย่อนกว่านี้นะ เราจะลองดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ว่าจะซึมไหมนะครับผม เราติดตามนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ ก็ใช้ได้ดีเลยนะเพื่อนๆ ก็ดูจากที่เป็นเศษตะกอนนะครับ ที่มันขึ้นมานะครับผม มันติดตรงนี้มันจะดักพวกเศษ เพื่อนๆเห็นเศษฝุ่นเศษอะไรไหม แต่มันจะดักเศษพวกนี้นะครับ แล้วก็เป็นเศษขี้ปลานะครับ มาไว้นะครับ อันนี้ก็มีเศษเขียวๆตะไคร่หน่อยนะครับ ผมที่มันดักได้นะ เออเพื่อนๆก็ถือว่า work อยู่นะ อันนี้ผมขยับท่อให้มันออกมาอีกนะครับ ตอนแรกมันชิดไปก็เลยขยับออกมาอีกนิดนึงนะครับ ให้มันมาหล่นตรงกลางตรงนี้พอดีนะครับ อ่า มันช่วยชะลอน้ำด้วยนะเพื่อนๆ นี่ข้างล่างก็จะใสๆแบบนี้เลย นะครับผมก็ช่วงเช้าผมก็จะเอาออกมาล้างนะครับผมแล้วก็เอามาใส่ใหม่นะครับผม ก็ถือว่าโอเคเลยครับ <laughs> สำหรับการ ดี ไอ วาย ครั้งนี้นะครับผม ก็ทะเลอะทะละหน่อยเพื่อนๆมันอาจจะดูไม่สวยเนาะแต่เอาเอาไว้ใช้งาน ก็พอได้นะครับ ก็ดีอย่างหนึ่งคือมันมันช่วยชะลอน้ำด้วยนะเพื่อนๆไม่ให้มันแบบว่าไหลมา เร็วเกินไปนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยเพื่อนๆ ก็ใครที่ <laughs> อยากทำตามก็ระวังระวังหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่างาน ดี ไอ วาย ก็ประมาณนี้แหละ เนี่ยมันช่วยชะลอน้ำให้ช้าลงด้วยนะ จากตอนแรกน้ำมันมาเร็วอย่างนี้เลย แล้วมันก็จะช่วยช่วย <laughs> มันก็จะช่วยชะลอเออประมาณนี้ครับ น้ำก็จะใสขึ้นนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องแบบว่าทำความสะอาดพวกอันนี้บ่อยเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ผมรำคาญมากเลยนะครับ ในการ ล้างพวก ไอ้กองตัวสีฟ้าเนี่ยครับผม <laughs> ก็ลดภาระขี้เกียจไปได้อีกภาระหนึ่งนะเพื่อนๆ ลองดูนะครับ ก็ สำหรับผมผมว่ามัน work อยู่นะ <laughs> ในในช่วงนี้นะ แต่ว่าไม่รู้นานๆไปจะเป็นยังไง ก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม วันนี้ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ